ผมใช้เวลาหาเสียงไม่มากนัก เริ่มต้นด้วยการเปิด Facebook มาเมื่อสัก สามสี่ เดือนที่ผ่านมา ตอนนี้มีคน follow ประมาณ หกพัน กว่าคน เปิด ไลน์ Open Chat ก็มีคนเข้ามาประมาณสัก สอง อาทิตย์ เศษๆคนเข้ามาประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย สองพันสองร้อย คน นะครับ ผมเริ่มจากจุดเล็กๆ ที่อยากจะ รวบรวม สมัครพรรคพวก จาก ยี่สิบสอง คน เป็น หนึ่งพัน เป็น สองพัน เป็น ห้าพัน แต่สมาชิกสภาทนายความมีทั้งหมด เก้าหมื่น คน ครั้งที่แล้วไปเลือกตั้งแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน คนที่ชนะ การเลือกตั้ง ให้คะแนนเสียงประมาณ หกพันสองร้อย คะแนน ซึ่งคิด เป็นไม่ถึงร้อยละสิบ ของจำนวนสมาชิกสภาทนายความทั้งหมด เราเห็นได้ว่ามันไม่ใช่มติที่เอกฉันท์ แต่ว่า มันเป็นสิ่งที่ ด้วยระบบของเรานั้น มีหลายอย่างที่เราต้องพัฒนาไปอีกมาก โดยเฉพาะการเข้าถึงการมีส่วนร่วม เมื่อสักครู่ผมพูดไปในเรื่องการมีส่วนร่วมในทางวิชาชีพ ในทางวิชาการ แต่จริงๆการมีส่วนร่วมของสมาชิกสภาทนายความไม่ได้จำกัดแค่เพียงเท่านั้น แม้แต่การเลือกตั้ง ก็ยังมีการปิดกั้น โอกาส ปิดกั้นในการเข้าถึง ปิดกั้นวิธีการในการลงคะแนน ดังนั้นการเลือกชนะการเลือกตั้ง ไม่ใช่ สิ่งที่ยากเลย แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่ง่ายเลย การชนะการเลือกตั้งได้ต้องอาศัย ความร่วมไม้ร่วมมือจากหลายๆคน จริงๆแล้วผมไม่เคยคิดเลยนะครับ ว่าจะมาสมัครเป็นนายกสภาทนายความ แต่ว่า เวลาที่ผ่านมามันเหมือนกับว่า มันถึงโอกาส ไม่ใช่โอกาสในการที่จะเป็นนายก แต่มันเป็นโอกาสที่จะพัฒนา องค์กรที่เรารัก
ตอนนี้เลย
นับจากวันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหา ผมมีเวลาแค่เพียง หนึ่งเดือนกับ ยี่สิบ วัน หนึ่งเดือนกับ สิบแปด วัน ซึ่งเป็นเวลาที่สั้นมาก ชีวิตผมไม่ได้คิดว่าผมจะทำงานไปอีกยาวนาน ช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายของชีวิตแล้วล่ะที่จะทำงาน ซึ่ง แน่นอนล่ะสิ่งที่ผมคาดหวัง คาดหวังมากก็คือ อยากจะเสียสละทำบางสิ่งบางอย่างให้กับองค์กร วันที่ ยี่สิบแปด สิงหา ไม่ว่าผมจะชนะการเลือกตั้งหรือไม่ แต่อย่างน้อยที่สุด ผมได้มีการเผื่อแผ่ความรู้ที่ผมมีให้กับเพื่อนสมาชิกสภาทนายความ หลายๆท่านคงได้หนังสือภาษาอังกฤษที่ผมเขียนแล้วก็แจกไป มีหลายคนกล่าวหาว่าผมเองก็ไม่ได้ต่างจากคนอื่น ที่ใช้วิธีแจกของ ซึ่งผมเสียใจมากกับคำพูดลักษณะอย่างนี้ เพราะว่าการแจกหนังสือการให้ความรู้ของผมนั้นน่ะดำเนินการมาด้วยเงินทุนส่วนตัว เป็นเวลาเกือบสองปีที่ผ่านมา ไม่ใช่เพิ่งมาทำเมื่อมีการเลือกตั้งครั้งนี้ ผมไม่สามารถใช้วิธีการหาเสียง โดยจัดกินเลี้ยงโต๊ะจีน แล้วก็ให้คนมากินเลี้ยงเกณฑ์สมัครพรรคพวกเข้ามา มันขัดต่อพื้นฐานจริยธรรมของผม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำได้ก็คือ ผมอยากจะกระจายความรู้เนี่ยที่ผมมีไปให้กับเพื่อนสมาชิก ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหา เป็นวันที่ผมจะมีอายุครบ ห้าสิบเอ็ด ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบแปด วัน หมายความว่า สองวันถัดจากนั้น เป็นวันเกิดผมคือวันที่ สามสิบ สิงหา ผมเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า ถ้าวันที่ ยี่สิบแปด สิงหา ผมชนะการเลือกตั้ง อีกสองวันถัดมา ผมจะเป็นนายกสภาทนายความที่มีหลายๆคนมาห้อมล้อม แสดงความยินดีในวันเกิด ในทางตรงกันข้าม ถ้าผมแพ้การเลือกตั้ง วันที่ สามสิบ สิงหา สองวันหลังจากการเลือกตั้ง ผมอาจจะเป็นมนุษย์ที่โดดเดี่ยว มีแต่คนเย้ยหยัน ว่าหาเรื่องใส่ตัว แล้วเป็นไงล่ะ สุดท้ายคุณก็เป็นคนแค่แพ้เลือกตั้ง ผมไม่คิดอย่างนั้น ผมไม่คิดว่าเวลา สี่ห้า เดือนที่ผมทำผ่านมา จะสูญสิ้นไปทั้งหมด ถึงแม้ผมจะแพ้การเลือกตั้งก็ตาม สองวันหลังจากการเลือกตั้ง ในปีนี้ ยี่สิบแปด สิงหา จนถึงวันที่ สามสิบ สิงหา ซึ่งเป็นวันเกิดของผม ผมเชื่อว่า ผมทำอะไรให้กับประเทศนี้เยอะ ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมทำอย่างนี้หรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่า จะมีหลายคน ที่จะสนับสนุนผม และมีหลายคน ที่จะเดินตามแนวทางอย่างนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ผมก็ตามในอนาคต ยี่สิบแปด สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่ใช่เพียงวันที่จะตัดสิน ว่าคนที่ชื่อนันทนะอินทนนท์จะเป็นนายกสภาทนายความหรือไม่ แต่มันจะเป็นวันที่ตัดสินว่าองค์กรของเราจะพัฒนาไปอย่างไร ขอบคุณนะครับที่อดทนรอฟังจนถึงวินาทีนี้ขอบคุณมากครับ